สวยครับข้างหลังเป็นหมอกตอนนี้อยู่บริเวณ จุด1715ครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลครับสวยมากครับข้างหลังเป็นหมอกตลอดทั้งปีครับ
เขาสร้างไหมเนี่ย
ครับ1715ครับ ตอนนี้ครับโอ้โห
คุณป้าก็ได้หรอกเรียกคุณยาย
ครับสวยมากครับ
เรียกอะไรเอาเมื่อแหละ
1 2 3 4สวยมากครับอุ้ยมีแต่คนสวยๆครับครับโอ้หนาวไหมหนาวไหมครับไม่หนาวโอเคครับมาจากที่ไหนครับมาจากที่ไหนครับ
โคราช
โคราชบ้านเองครับเจนครับครับ ตอนนี้ จุด เมืองน่านจุดสูงกับระดับน้ำทะเล 1,715 เมตรนะครับมีหมอกทั้งปีครับจุดนี้ครับมีอะไรบ้างครับไปดูครับมีของฝากครับ นี่ครับ ของฝาก โอ้ นี่มีมัน มีอันนี้เผือกนี่ครับ
อันนี้เผือกม่วง
เผือกม่วงทำไมใหญ่ขนาดเลยเนาะ
เป็นดินดีจ้ะ
ครับ ตัวไหนครับนี่
อันนี้ขายเป็นโลโล40
โล10 บาทมันก็โอเคครับ
ต้มมาใหม่จ้ะ
ครับเดี๋ยวมากินนะครับ
3 ถุงร้อยเจ้า
เจ้าเจ้า ครับ โอ้โหน่าซื้อขนาดเลยครับ ลูกมันเบอรี่ครับ20 บาท ครับ
อันนี้ดูอันนี้
ครับเราเดินไปดูครับจุด ครับมีหมอกทั้งปีครับหมอกและเย็นครับตอนนี้อากาศเย็น จุดนี้หมอกมากครับ ตอนนี้ก็มาชม โอเคสวยจังเลยครับ สวยมากครับ สวยมากครับแต่ละคนก็สวยจังเลยครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับ ครับ อุทยานแห่งชาติขุนด่านนะครับ1 2ครับ ครับ1 2 3ครับสวยมากครับ1 2 3ครับสวยมากมาจากไหนกันครับ มาจากโคราชบ้านเองครับครับร่ำรวยนะครับนะครับนี่ก็มาชมครับ จุดถ่ายรูปครับโทษครับ โอ้โห มองข้างล่างสวยมากครับ ครับ นี่ครับ นี่ก็พี่น้องเรานะครับโอ้หมอกครับเย็นครับ หมอกเต็มท้องฟ้าเลยครับ ยอดเขาสูงสุดเลยครับเนี่ย1715โอ้สวยครับสวยสวยครับ โคราชบ้านเองครับมาสู่มาเที่ยวกัน มีโอกาสก็มานะครับ โอเคครับ
ดอกไม้บาน
โอเคครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
มันไม่มีโชว์
โอเคครับ
มันหายไปไหน
ครับ
ที่โชว์
ประมาณนี้ครับ ก็ว่างมาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ ครับ สวยครับสวย แล้วก็โอ้โหจุดนี้ต้องทิวเขาสวยมาก ครับ โอ้เพลินหูเพลินตา จุดสูงสุดเลยครับเนี่ยข้างล่างอะเป็นหุบเขา ครับ มีหมอกมีเมฆเต็มครับถ่ายรูปไม่ค่อยชัดครับ
หนูโทรมามือถือพี่ได้ไหม อันนี้โทรไลน์บางทีมันไม่ค่อยได้ยินลูก
นี่ก็ ครับก็เล่นกล้องครับ มีจุดถ่ายรูปครับ แต่สำคัญคือตรงหมอก
ตัวที่เป็นทีเวใช่ไหม
หมอกตลอดเลยครับ โอเคครับ มองตลอดเวลาเลยครับ ครับเป็นนะครับ สวัสดีครับ